เรามากินโคตรยำกันดีกว่าค่ะ วันนี้วันแห่งความรัก ลูกน้องแจ็คสั่งมาให้กินค่ะ มีหลายอย่างนะคะ ดูสิคะ น่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันแห่งความรัก ขอให้ทุกคนรักกันนะคะ